สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยอดทบทวนสิทธิ์เราชนะกว่า 500,000 เช็ควันตรวจสอบสิทธิ์รับเงินงวดแรก 5,000 บาท พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน กระทรวงการคลังเปิดเผย ยอดขอทบทวนสิทธิ์เราชนะตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 กว่า 5.04 แสนคน ย้ำเปิดยื่นทบทวนสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 นี้ ตรวจสอบตรวจเช็ค วันตรวจสอบสิทธิ์วันรับเงินเราชนะสำหรับกลุ่มทบทวนสิทธิ์วันไหนมีคำตอบ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดหาข่าวสารจัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดงตัวหนังสือที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ทางกระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลการยืนยันทบทวนสิทธิ์ ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com สำหรับผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ผ่าน และต้องการทบทวนสิทธิ์ใหม่ โดยตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ มีประชาชนยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว 504,500 คน ซึ่งยังเปิดให้ประชาชนทั่วไป ยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ได้จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 นี้ สำหรับระยะเวลาการตรวจสอบสิทธิ์ในกลุ่มทั่วไป ยกเว้นกลุ่มที่ต้องการให้ตรวจสอบข้อมูลเงินได้พึงประเมิน หากยื่นตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 4 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป และทางรัฐบาลจะเริ่มโอนเงิน ให้ในแอปเป๋าตังในวันที่ 11 มีนาคม 2564 และจะได้รับเงินทุกๆวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ดังต่อไปนี้ งวดที่ 1สำหรับผู้ทบทวนสิทธิ์และมีสิทธิ์ได้รับเงินเราชนะ วันพฤหัสบดีที่ 11 มีนาคม 2564 จำนวนรวดเดียวครั้งเดียว 5,000 บาท งวดที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และงวดที่ 3 งวดสุดท้าย วันพฤหัสบดีที่ 25 มีนาคม 2564 อีกจำนวน 1,000 บาท ครบจำนวน 7,000 บาท หากท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ในวันที่ 19 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป และทางรัฐบาลจะเริ่มทำการโอนเงินในแอปเป๋าตังวันที่ 25 มีนาคม 2564 อย่างไรก็ตาม หากใครไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น สามารถยืนยันทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม